สวัสดีครับแฟนหวยลาวพัฒนาทุกๆท่านนะครับ มาแบบด่วนๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนาในวันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ผลลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมานะครับ เซียนปัญญาให้วิ่งไปที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับเข้าวิ่งหนึ่ง จับคู่เข้าไปที่หนึ่งเก้าตรงๆนะครับ สำหรับเซียนปัญญานะครับ อาจารย์คนบ้านสวนนะครับให้วิ่งสองกับสามนะครับไม่เข้านะครับ จับคู่สองแปดไปเข้าเลขหน้าหกตัวนะครับ หนุ่มกรนะครับให้วิ่งไปที่เก้ากับศูนย์นะครับ เข้าวิ่งเก้านะครับ จับคู่ก็เข้าไปที่เก้าหนึ่งนะครับเข้าตัวกลับนะครับเข้าบนนะครับ แนวทางของหนุ่มกรนะครับ ของเซียนซองจับคู่ไม่เข้านะครับ สำหรับเลขดับนะครับหน่วยล่างหน่วยบนนะครับก็เอาอยู่นะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับก็เข้าเต็มๆนะครับ เข้าไปที่เก้านะครับให้วิ่งเก้านะครับ แต่ว่างวดนี้ไม่มีนะครับวิ่งตัวเดียวนะครับ ต่อไปไปดูแนวทางในงวดวันนี้กันเลยนะครับ แนวทางในงวดวันศุกร์นี้นะครับ แนวทางของ อาจารย์คน แนวทางของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับ ให้วิ่งไปที่สี่กับห้านะครับ จับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วก็ห้าแปดนะครับ แนวทางของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับ ต่อไปแนวทางของ หนุ่มกรนะครับงวดนี้หนุ่มกรให้วิ่งไปที่สองกับสามนะครับ จับคู่สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองเก้านะครับ สามศูนย์ สามสอง สามแปด สามเก้านะครับแนวทางของหนุ่มกรนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางของ เซียนปัญญานะครับเซียนปัญญางวดนี้ให้วิ่งไปที่หนึ่งกับสองนะครับ จับคู่ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่ง หกสอง เจ็ดสอง แปดสองนะครับ การเบิ้ลไปที่หนึ่งหนึ่งกับสองสองนะครับแนวทางของเซียนปัญญานะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสามท่านนะครับ ต่อไปไปดูแนวทางของเซียนสองนะครับ แนวทางของเซียนสองงวดนี้ให้จับคู่ไปที่ แปดศูนย์ แปดเก้า สามสี่ แล้วก็แปดสี่นะครับ แนวทางลาวพัฒนานะครับ ในงวดสิ้นเดือนนี้นะครับ ในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าแนวทางของ จะเข้าจะปังอีกหรือเปล่านะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับทั้งสองท่านหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งนะครับ ครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบแนวทางแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ